สวัสดีครับ
ครับ พบกับรายการภาษี
สายแข็ง
เย่ใส่แว่นก่อน ต่อตัวต่อมาเบี้ยประกันชีวิต
ค่าลดหย่อน นะ ประกันชีวิตจริงๆแล้วมันก็มี2แบบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเทปนี้เราทั่วไปกันแล้วกันปกติเรื่องค่าลดหย่อนเนี่ยภาครัฐสนับสนุนให้เราเนี่ยใช้สิทธิ์เอ๊ะทำไมรัฐถึงต้องให้คนที่จ่ายประกันชีวิตลดหย่อนภาษีได้เหตุผลคืออย่างนี้ครับการที่เรามีความคุ้มครองจากการที่เราเสียชีวิตไปเนี่ยภาครัฐเองได้ประโยชน์นะเพราะว่าเขาไม่ต้องมาลำบากดูแลไง
ไปดูแลกันเองรัฐก็ไม่ต้องมาเสียเวลาดูแล
ทีนี้เนี่ยเบี้ยประกันชีวิตแบบทั่วไปเนี่ยเขาก็เลยมองว่าถ้าหากว่าเราซื้อประกันชีวิตไว้แล้วเราจ่ายเบี้ยประกันเพื่อให้คุ้มครองตัวเราเราสามารถเอาค่าเบี้ยประกันชีวิตเนี้ยไปลดหย่อนภาษีได้
ครับ สูงสุด
100,000 บาทต่อปี
100,000 บาท
จ่ายจริงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ
คำว่าสูงสุด 100,000 จ่าย 50,000 ใช้ได้ 50,000 นะ
ถูกต้อง
คือสูงสุด 100,000 เพราะจ่าย 50,000 จะใช้ 100,000 เพราะใช้ได้สูงสุด 100,000 เนี่ย
อย่าไปเหมาครับอย่าไปเหมา
อย่าคิดแบบนั้นนะครับใจเย็นๆก่อนตามจ่ายจริงไม่เกิน
เราไม่ได้ให้เหมานะครับ
100,000
แต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นนิดหน่อยเบี้ยประกันชีวิตแบบใดที่เราสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้อย่างแรกครับเบี้ยประกันชีวิตแบบทั่วไปที่ว่านี่นะครับที่ลดหย่อนภาษีได้จะต้องเป็นเบี้ยประกันชีวิตที่จ่ายให้ประกันชีวิตที่มีอายุกรมธรรม์
เกิน
10 ปีขึ้นไปนะครับเล่าดราม่าเรื่องนี้ให้ฟังมีเพื่อนผมไปเดินที่ห้างปรากฏว่าวันดีคืนดีก็มีคนใส่ชุดโปโลยูนิฟอร์มมาทักทาย
สนใจออมเงินไหมอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นพี่ช่วยหนูหน่อยเนี่ยจะสิ้นเดือนแล้วกำลังทำยอดเลยเนี่ยลดหย่อนภาษีด้วยนะซื้อไปรู้สึกจะจ่ายประมาณสัก 2-3 พันมั้งว่าปีนี้กูลดหย่อนภาษี 2-3 พันมาปุ๊บกลางดูจะเป็นลม
ทำไมอ่ะ
คุ้มครอง5 ปี
อ้าวไม่ได้ไง
อายุกรมธรรม์ไม่ครบ10 ปีลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับเช็คดีๆนะครับ
ไม่ครบ10 ปีไม่ได้ ดูใบเสร็จก็ได้ใบเสร็จจะเขียนด้วยว่าลดหย่อนภาษีได้
ต่อมาครับหลักเกณฑ์ที่2ก็คือว่าตัวเบี้ยประกันชีวิตที่เราจ่ายเนี่ยจะต้องจ่ายให้บริษัทประกันชีวิตในประเทศไทยบางแบรนด์ต้องเล่าให้เคลียร์เพราะบางแบรนด์เนี่ยจากต่างประเทศก็จริงแต่เขาเป็นบริษัทประกันชีวิตในไทยที่จดทะเบียนในไทยเรียบร้อยแล้วอันนี้โอเค
ส่วนใหญ่ก็น่าจะในไทยนะ
เพราะกิจการนี้เป็นกิจการควบคุมถ้าหากว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนในไทยคุณขายประกันชีวิตในไทยอาจจะลำบากนิดนึงอันที่3นะครับก็คือว่าประกันชีวิตที่คุณซื้อมาเนี่ยเวลาที่เขาจ่ายพวกเงินปันผลอะไรกลับมาเนี่ย
ต้องสูงไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์
ห้ามเกิน 20% ซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าตัวลดหย่อนภาษีเนี่ยบริษัทเขาเตรียมมาค่อนข้างจะมืออาชีพเขาจะบอกว่าแพ็กเกจเนี้ยลดหย่อนภาษีได้แต่ว่าตัวหนึ่งที่หลายๆคนอ่ะสงสัยแล้วก็อาจจะผิดพลาดกันบ้างก็คือว่าเวลาเราซื้อประกันชีวิตเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวพ่วงเขาเรียกไรเดอร์พวกนี้ลดหย่อนภาษีไม่ได้เลยนะครับ
ถ้า พอเน้นคำว่าประกันชีวิตนะ
หมายถึงเบี้ยประกันชีวิตที่จ่ายเพื่อว่าถ้าเราตายแล้วเขาจะจ่ายทุนประกันนี้มาให้เราอันเนี้ย ลดหย่อนภาษีได้ตัวอื่นหมดสิทธิ์เวลาซื้อประกันชีวิตครั้งหน้านะครับก็เช็คข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
หรือเข้าไปที่ www.itaxmarket
ลองเข้าไปตรวจสอบดูก็ได้ว่าเอ๊ะมีประกันชีวิตตัวไหนที่น่าสนใจบ้างลองเล่นกันสนุก
ซึ่งเราสกรีนมาให้แล้ว
ระดับหนึ่งละ
ไม่ผิดเงื่อนไขแน่ๆแต่จะซื้อตัวไหนเรื่องของคุณ
คัดมาเฉพาะตัวที่ลดหย่อนภาษีแล้วเท่านั้นแต่ที่แน่ๆที่สำคัญครับถ้าคุณมีประกันชีวิตและคุณจ่ายเบี้ยประกันชีวิตปีนี้อยู่แล้วนะครับอย่าลืมใช้สิทธิ์นี้ครับสูงสุดไม่เกิน
ครับ
100,000 บาทครับผมลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปีนี้ถ้ายังไม่รู้จะไปลดหย่อนภาษีที่ไหนเนี่ย
ครับ
ผมมีแนะนำงานหนึ่งนะ
iTax Marketplace งานเดียวครบจบเรื่องลดหย่อนภาษีง่ายๆ
23-25 ธันวาคมนี้เมืองไทย GMM Lighthouse ชั้น 8 Central World